พี่เป้ เท่าไหร่ปูหมุนอะ6,000แล้วพี่บอกผม3,000โอ้บ้า หลอกกูอีกแล้วเป็นเคพี่ เค 9K ถ้าไม่ใช่เคพี่ซื้อไปถ้าไม่ใช่พี่ค่อยโทรมาคืนผมจับมือแล้วก็ดิว ซื้อทั้งไลฟ์สดซื้อทั้งหน้าร้านซื้อทั้งเฟซพ่อ <laughs> แม่งครบทุกทางอะไรนะเว้ย ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ๊ตตังมาโอ๊ตตังมา
หมื่นได้ไหมพี่
ฮะ
หมื่น ขายได้คน
ตังมา300 ตังมา
100
อะไรตังมา1,500ตังมา ตังมา อันนี้คนสัตหีบป่ะครับ โอเคเอาไป1,000 เดียวพอ
พี่จำผมได้ไหม
ผมเห็นครึ่งหน้า500ถ้าเป็นคนอื่นผมตี2-3 พันนะอะแต่ว่าจุแจ๊ะโจ๊ะอันนี้เนื้ออะไรรู้พี่ข้างในนะ ทองแดง1,200ตังมา เอาตังมาดิ ไอ้เชี่ยเหงื่อทะลุแว่นเลย รู้เรื่อง ขาดไป20,000จัดปุ้ยซื้อ100,000จริงเนี่ยเจ้าของพระถ้าดูคลิปเนี่ยผมซื้อมา100,000นะเนี่ยพี่นายทหารแต่ว่าผมซื้ออย่างอื่นเขาด้วยไงเอา25อันเนี้ยผมซื้อมา30 25นะชิ้นนึงชิ้นนึงขาด5,000ขาดบางๆโอเครู้เรื่อง1,000
800พี่
เอาตังค์มาฮะ300ตังค์มา70,000ต่อไม่รู้มีอะไรมั่งยังไม่ได้ดูเลยก็ยังไม่เห็นของมีแต่แบงค์พันกันเลยพี่ หลอกแตกตังค์ครับปะเนี่ย22ได้ไหมเอา
จะไม่รอดพี่ผมต้องไปดิ้นรน
เอาตังค์มา อะไรอ่ะ ไหนดูก่อน เอาตังค์มาผมประกันให้3 นาทีแล้วกัน
เอาวันนี้เอา150,000
ยุคหนึ่งที่เคยพาผมไปส่งกรุงเทพไปนะตอนนั้นผมไม่มีรถใช้ อะไร เอาตังค์มา
จ่ายไป
เจ๊กสีซาหน่อเจ๊กหน่อซาสี่4,000
12,000 9,000
ตังค์มา เอาตังค์มาดิ มีแต่พายย่อยอีกแล้ว1,200มีโอ้ย800เลย
ให้น้องเลยพี่ ตั้งแต่เช้าพี่มันจะ
เอามาใครแก่พาเล็กสุดกูวะ ไม่มีอะไรผมมีวิดีโอนะครับตบฟ้ามเลยนะบอกก่อนเมื่อกี้ใครจะมาซื้อไอ้นี่ขาย6,500บอกว่าพี่พระขายได้50 บาทใครวะ กูขายไป6,500เนี่ยนั่งพานเนี่ยใครบอกซื้อกูได้50 บาทเมื่อกี้เอางี้ถ้าไม่ใช่พี่ค่อยมาคืนผมพี่ทักเฟซหาผมแล้วส่งพามาโอนตังคืนให้เป็นไงรับประกัน VP ให้ด้วยเจ๊ง ขายผิดมันต้อง60,000ดิถูกป่ะมัน40,000กับ20,000มันต้อง60,000ขายไป50,000เบอร์ไงมันต้องมีเบอร์กันบ้างนะฮะเล็กน้อยเจ็บตัวนิดหน่อย10,000ตอนซื้อตอนขายครับตอนซื้ออย่างกับนักรบตอนขายแม่งไอ้นี่ละครชีวิตมีตัวเลขแล้วมีไม่เห็นของเลย
40
อุ้ยตายเลย เขาสุด เขาสุดดิ5,000ไปยังไม่นับเลยว่าขายได้เท่าไหร่5,000เอาไปเลยเนี่ย5,000เนี่ย45ไป45เอาตังค์มา
เอาเปลี่ยนแบรนด์แล้วครับผม
หมดแล้ว
เหมาหมดเลยเหรอเหมาไปแล้วเหรอ
นี่ไงเขาเหมาไปแล้ว
หมดเลยนะ
ฮะ
หมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยผมเหลือแค่นี้แหละ แล้วก็กระตังคู่ใจ